แล้ว TP SL ตั้งยังไงให้ safe ครับอ๋อการตั้ง TP และ SL จริงๆ การตั้ง TP SL เนี่ยมันมีวิธีการตั้งอยู่ก็คือล่าง low ล่าง low ประมาณ100จุด แต่ผมบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะตั้งปิ่มๆหรือ100จุดบางทีมันก็มากวาดได้หมด คือคำว่าปลอดภัยที่นี้เนี่ย มันต้องไปดูสถิติย้อนหลังว่า การตั้ง SL นะ การตั้ง SL นะครับคำว่าปลอดภัยหรือ safe safe เนี่ย เราต้องไปดูว่ากลยุทธ์การตั้ง SL 500 จุดเราเนี่ยอยู่รอดไหม ถ้ามัน SL กี่ครั้ง แล้วถ้าเราเลื่อนไป 600 เนี่ย มันจะ safe จริงเหรอ หรือมันจะเสียมากกว่าเดิม แล้วถ้าตั้งไป SL ไป1,000จุด มันจะ safe จริงๆเหรอ หรือถ้ามันโดน SL ครั้งหนึ่งมันจะเสียหายมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้ง SL จึงไม่เกี่ยวกับว่าจุดไหน safe ไม่ safe มันเกี่ยวกับว่าการตั้ง SL ในแบบนั้นอยู่ในกลยุทธ์ย้อนหลังที่ทดสอบมาแล้วกี่ออเดอร์ แล้ว win rate มันเท่าไหร่ แล้วโอกาสเสี่ยงมันเท่าไหร่ เป็นแบบนั้น ดังนั้นเรื่องนี้สำคัญนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ทฤษฎีแล้วก็backtest ย้อนหลัง เพื่อให้เรารู้ว่าการตั้ง stop loss แบบไหนเหมาะกับ trade setup ของเรานะฮะเคลียร์ไหมครับอันนี้ ส่วนการ TP เหมือนกัน ตั้ง TP สมัยก่อนเนี่ย ตั้ง TP 1,000จุด 5,000 จุด 5,000 จุดไป 4,000 จุดปั๊บ ย้อนกลับมาโดน SL TP นั้นก็ไม่ work ก็ต้องดูว่าการตั้ง TP ขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมครับ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเทรดของเรา ถ้าเราเป็น scalping เทรดสั้น จะให้ TP 1,000จุดก็ไม่ได้ เพราะมันต้อง TP แค่100 200 หรือไม่เกิน 500 เนี่ย scalping ปั๊บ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 เปิดปิดเปิดปิด ไอ้แบบนั้นอะ TP แบบสั้นๆเนี่ยเรียกว่า scalping แต่ถ้าคุณ TP ระดับ1,000จุด คุณเป็น day trade day trade ก็คือต้องรอกันเป็นชั่วโมงอะ2ชั่วโมง3ชั่วโมงถึงจะ TP แต่ถ้าคุณเป็น swing trade TP คุณอาจจะต้องไกลถึงระดับ 3,000 จุด 5,000 จุด แบบนั้น แต่ถ้าคุณเป็น position trading เป็นพวก hedge fund บางทีเราก็ต้องตั้ง TP ระดับหมื่นจุด แสดงว่าการ TP หรือ SL เนี่ย อยากตั้งตรงไหนก็ตั้งไม่ใช่เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับสไตล์การเทรดถึง 4 รูปแบบ คุณเอาสไตล์ไหน ถ้าเป็นสไตล์ผมเนี่ยเป็น day trade เป็นอันที่ 2 ก็ต้อง SL ประมาณ 500 TP ประมาณ 1,000เนี่ยกำลังพอดี แต่ถ้าใครเป็นมือใหม่แนะนำให้ TP 1 ที่ 600 จุด TP 2 ที่ 1,000 จุด แบบนี้มันก็จะ safe ให้เรา ในการที่แบบถ้ามันขึ้นไปแค่ 700 มันไม่ถึง1,000เนี่ย อย่างน้อยมันก็ได้ TP 1 ไปแล้วไม้หนึ่ง แบบนี้จะดีกว่า เนาะแบบนี้เคลียร์ไหมครับ?